สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะไป ถนนคนเดินแล้วนะครับ พร้อมกันแล้วแต่มีหนึ่งคนที่ยังไม่พร้อมนั่งอยู่หน้าห้อง
ไม่เคยพร้อมค่ะ
นี่ครับที่พักเราเป็น เลาะโค้งนะครับ นี่ครับห้องพัก ก็จะเป็นหลัง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถนนคนเดินกันนะครับ
ขึ้นรอเถอะวะ คือเถอะเนาะ
ที่พักก็อยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดินนะครับ นี่เป็นถนนนะครับ นี่ก็ ที่พักของเรานะครับ ก็เดิน เลี้ยวขวาไปก็จะเป็น ห้องพักของเราก็จะ ติดกับถนนคนเดินนะครับ ซึ่งเดินไปก็ นี่ครับ ก็เป็นด้านข้างของถนนคนเดินแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศ ถนนคนเดินกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเดิน ทะลุจาก น่าจะเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของ ถนนคนเดิน เพื่อจะเดิน ย้อนกลับขึ้นไป ตรง กลางนะครับเพื่อไปดู ขบวนฟ้อนนะครับ เดี๋ยวเราชม ของ สินค้าที่มาขาย กันสองข้างทางเลยนะครับ ของสินค้าสองข้างทางก็จะเป็น เสื้อผ้านะครับของกินของใช้นะครับ ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ ใคร เดินหาซื้อของเหนื่อย หิวก็ซื้อ ขนมกินไปด้วยนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าเป็นของฝาก เผื่อใครอยากจะซื้อ ไปฝากเพื่อนฝากญาตินะครับ นี่ครับ ก็คนก็มาเยอะอยู่นะครับ เพราะถนนคนเดินก็จะ จัดขึ้นวันเสาร์นะครับเย็นวันเสาร์ แต่ละสัปดาห์ก็จะจัดวันเสาร์นะครับ แล้วก็จะมี ขบวนฟ้อนนะครับ แต่ละสัปดาห์ก็จะสลับจุด ฟ้อนกันไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราชม ร้านค้า ไปพร้อมกันเลยนะครับ สินค้าก็ เยอะนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยครับ ก็น่าซื้อ น่าใช้นะครับ ถ้าใครจะมาก็ มาให้ทันเวลาประมาณ6 โมงนะครับก็จะมี ขบวนฟ้อนขบวนแรกก็จะประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเย็น แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงนะครับ เดี๋ยวเราเดินชม ร้านค้าไปก่อนนะครับ แล้วเราจะเดินไปดู ขบวนฟ้อนอยู่ตรงกลาง ช่วงกลางนะครับ นี่ครับถ้าเป็นวันหยุด เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนก็จะเยอะประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครจะมา ก็จองห้องพักล่วงหน้านะครับ จะได้มีที่พัก เพราะที่พักค่อนข้าง หายากครับถ้าเป็น ช่วงวัน เสาร์วันอาทิตย์ ทางเราก็ จองล่วงหน้านะครับ ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ ไปพร้อมกันครับ ดูร้านค้า ของใช้นะครับของกิน บรรยากาศ ก็ประดับไฟสวยงามเลยนะครับด้านบน เดี๋ยวเรามา ดูกันต่อเป็น โซนที่2นะครับ เมื่อกี้ขบวนฟ้อนเรา ไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาฟ้อนจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมร้านค้ารอ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา ดูฟ้อนรอบที่2นะครับ ครับก็จะเป็นพวก ร้านของกินนะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปชมให้ สุดทางเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เผื่อใครอยากมานะครับ ก็มาดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ครับ ก็เคยมา หลายครั้งแล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่าย วิดีโอไว้ดูนะครับ รอบนี้ก็เตรียมมาถ่ายวิดีโอไว้เก็บไว้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากมาเที่ยวนะครับ มาเจอเห็นวิดีโอนี้ก็ เปิดดูก่อนก็ได้นะครับ เผื่อใครอยากมาเที่ยวชมเมืองเก่า เมืองเขมราฐนะครับถนนคนเดินเขมราฐ ก็จะมีบ้านเก่านะครับบ้านเก่า อาคาร เก่าก็จะอนุรักษ์ไว้นะครับ เพื่อให้คนมาเที่ยวดู แต่ถ้าอากาศดีก็จะเป็น ช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็จะบรรยากาศดีเลย อากาศเย็นๆเดิน เล่นเพลินๆนะครับ เจอของกินก็ซื้อกินไปตามทางนะครับ อิ่มแล้วก็ค่อยไป เที่ยวต่อจุดอื่นหรือจะเข้าห้องพัก นะครับ ครับเดี๋ยวชม คลิปไป ด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็จะ ยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางก็จะ มีพวกร้าน ขายของกินของใช้นะครับ ของฝากซื้อของฝากคนที่บ้านนะครับ อำเภอเขมราฐก็ห่างจากตัวเมือง อุบลราชธานีก็ประมาณ100 กว่ากิโลนะครับ ก็ไม่ไกลมาก ถ้าใครจะมาก็ สำรวจเส้นทางนะครับ ก่อนเดินทาง ถนนก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นทาง4 เลนแล้ว แล้วก็ใช้ความเร็วได้นะครับ นี่ครับเป็นน้องอาร์ต น้องอาร์ตก็เหนื่อยนะครับ เดินเยอะ เดี๋ยวเราชมร้านค้ากันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปลาเผานะครับอย่างปลาเผา ก็เหมาะกับการไป เป็นกับแกล้มนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ชมให้สุดนะครับ จะชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเราก็ได้เดินมา สุดแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น วงดนตรีนะครับ ซึ่งมันเสียงดังผมก็ได้ มาบันทึกเสียงใหม่นะครับ ครับแล้วก็ เรากลับมาดูเป็น นี่ครับการเข็นฝ้าย สมัยก่อนนะครับ รุ่นหลังๆมาอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ การทำฝ้ายผ้าฝ้ายนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ฝ้ายเก็บมาจากต้นนะครับ ก็จะเอามาปั่นนะครับ มาปั่นแล้วก็ จะเอา มาดึงเป็นเส้นนะครับนี่ครับ เอามาเข้าตัว ปั่นฝ้ายนะครับ ก็จะมาดึงเป็นเส้นนะครับ ค่อยเอาไป ทอผ้านะครับ ก็จะเป็นในลักษณะ ทำเป็นพวก เสื้อนะครับ เป็นเสื้อผ้าพันคอ ในรูปแบบต่างๆนะครับ สมัยนี้ก็ หาดูยากแล้วนะครับ ก็จะเห็นอยู่ก็จะ เป็นสถานที่แบบนี้แหละครับ ถึงจะมี อนุรักษ์ไว้ให้ คนรุ่นหลังได้ดูนะครับ การ ทำ ฝ้ายนะครับ ทำ เส้นด้ายเพื่อเอาไปทอ เป็นผ้าเป็นพื้นผ้าเป็นเสื้อนะครับ สมัยนี้ก็ ค่อนข้างหาดูยากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ดู ผลิตภัณฑ์ ที่ทำจากฝ้ายเมื่อกี้นะครับนี่ครับก็จะเป็น พวก กระเป๋านะครับ เสื้อผ้าพันคอนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมตลาดต่ออีก สักหน่อยนะครับ ค่อยซื้อของกิน ไปนั่งเล่นที่หน้าห้องพักนะครับ ครับเดี๋ยวชม ตลาดกัน ต่อนะครับ ผู้คนก็ มาเที่ยวซื้อของนะครับ ก็มากัน เยอะอยู่นะครับ นี่ครับเป็นของกินที่เราซื้อมาจาก ถนนคนเดินนะครับ ก็จะกินกัน เล็กน้อยนะครับ แล้วเราค่อยไป สังสรรค์กันต่อที่ ร้านอาหารนะครับ นี่ก็เป็นรูปขณะที่เราไปร้านอาหารนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปเดินชมตลาดนะครับ แล้วก็บรรยากาศทั่วไปนะครับ เดี๋ยวคลิปฟ้อนค่อยชมกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ แล้วค่อยติดตามชมกันนะครับ